อะไรนะ สมหวังบอกความจริงกับคุณสายฟ้าไปแล้วเหรอว่าเป็นพยานในคดีฆาตกรรมอ่ะ โอ้ สวยแน่ๆเลยอย่างเงี้ย
พี่กุหลาบไม่ต้องตกใจหรอกจ้ะ ยังไงคุณสายฟ้าเขาก็ไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครหรอก
แบบนี้นี่เอง คุณสายฟ้าเขาถึงไม่ตื้อสมหวัง เห็นเดินหน้าหงอยออกจากบ้านไปเลยอ่ะ แล้ว นี่ที่คุณสายฟ้าติดเฮียจวงอยู่5 ล้านล่ะเขาจะไปหาที่ไหนมาใช้อ่ะ
อะไรนะพี่กุหลาบ นี่5 ล้าน
เอ้า คุณสายฟ้าไม่ได้บอกสมหวังเหรอ
บอกเรื่องอะไรอะจ๊ะ
ก็ ตอนเนี้ยที่วงเขากำลังเดือดร้อน พ่อไปเซ็นสัญญาแทนสมหวัง แล้วก็เอาเงินมาใช้ไปแล้ว5 ล้านอ่ะ
พ่อทานข้าวหน่อยเถอะนะมา เดี๋ยวผมป้อนให้นะพ่อ
สายฟ้า เอ็งไม่ต้องคิดมากนะลูก พ่อไม่เสียใจแล้ว วงดนตรีของเราอ่ะ มันก็อยู่มานานแล้ว มันคงจะถึงเวลาสักที
พ่อ
เอ็งเอาเงินที่เหลือ และที่ขายของได้ ไปใช้หนี้เขา ส่วนที่เหลือ เดี๋ยวเราช่วยกันทำงาน ไปให้เขาที่หลังก็ได้ลูก ผมขอโทษนะพ่อ ที่ผมไม่สามารถรักษาวงนี้เอาไว้ได้ครับ สายฟ้า เอ็งจะมาขอโทษพ่อทำไม มีแต่พ่อนะ คอยที่จะสร้างปัญหาให้กับเอ็ง อีกอย่างหนึ่ง พ่อรู้ ว่าเอ็งก็ทำเต็มที่แล้ว
แต่ผมไม่อยากให้พ่อลำบากอะ
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น